สวัสดีครับวันนี้นะครับบี้อยู่ที่บูธ nissan นะครับอยู่ที่โรบินสันศรีสมานนะครับวันนี้บี้จะพามาดูรถ Almera นะครับเป็นตัวแต่งโชว์นะครับที่ออกที่บูธนะครับตัวนี้นะครับจะเป็น Almera นะครับรุ่น VL แล้วก็ใส่ชุดสเกิร์ตของ Lycan นะครับแล้วก็พ่นสีหลังคาดำนะครับหูกระจกสีดำนะครับตัดสีแดงและที่สำคัญก็คือตัวนี้นะครับตัวรถจะใส่ตัวล้อแท้ของ nissan ไซส์ขอบ 16 นิ้วนะครับยาง 205/50 นะครับแล้วก็ภายในตัวรถก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังพร้อมหุ้มพวงมาลัยสีดำด้ายแดงนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะ ครับผมเดี๋ยวพี่จะพาไปดูตัวสเกิร์ตด้านหน้าก่อนนะครับ สเกิร์ตดีไซน์ของ Lycan นะครับจะเป็นดีไซน์ประมาณนี้นะฮะ เป็น ดีไซน์ลิ้นหน้าสีดำนะครับแล้วก็พร้อม ตัวโลโก้ Lycan นะฮะด้านหน้าเลย เป็นดีไซน์ประมาณนี้นะครับ ตัวสเกิร์ตก็จะเว้า ตัว ที่ถอดสำหรับหูลากจูงตรงกันชนหน้าให้ด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้ครับจะเป็นล้อแท้ของ nissan นะครับ ไซส์ 16 นิ้วยางจะเป็นของ Bridgestone นะครับเป็นรุ่นโปเทนซ่านะฮะ ตัวนี้เบ็ดเสร็จราคา ล้ออยู่ประมาณ 16,000 นะฮะยางประมาณ 13,000 ถึง 15,000 นะฮะ สามารถสั่งเบิร์ดทางศูนย์ nissan ได้นะครับ ส่วนกระจกนะครับ ตัวกระจกอันนี้ไม่ได้เป็นฝาครอบนะครับเป็นแบบ พ่นสีดำนะครับแล้วก็พ่นคาดสีแดงไปด้วยนะฮะ ตัวท็อปก็จะเป็นไฟเลี้ยว LED ที่กระจกเหมือนกันนะฮะ ส่วนหลังคานะครับตัวนี้เป็นการทำสีดำนะครับไม่ได้แรป ก็คือ พ่นตั้งแต่เสา A ขึ้นไปเลยนะฮะ นี่ครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือตัวโชว์พ่นเนียนมากเลยนะครับ ตัวหูประตูนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้เป็นฝาครอบนะครับอันนี้คือถอดพ่นเลย ทั้งหน้าหลังนะครับ สเกิร์ตข้างนะครับ ของตัว Lycan ก็ จะเน้นดีไซน์ สองสีนะครับ เน้นตัดสีดำตรงชายด้านล่างนะครับ ให้เข้ากับตัวกันชนหน้านะคะ ส่วนสปอยเลอร์หลัง ตัดสีดำนะครับเพื่อให้เข้ากับตัวหลังคา นะครับที่ทำเป็นสีดำเงาแต่สำหรับลูกค้าที่ชอบ ตัวสปอยเลอร์เป็นสีเดียวกับตัวรถก็สามารถสั่งได้นะฮะ ส่วนสเกิร์ตด้านล่างนะฮะ ของ Lycan ก็จะเป็นดีไซน์ คล้ายๆท่อหลอกนะฮะเป็นทรงคล้ายๆ เป็นสี่เหลี่ยมนะฮะ ส่วนสเกิร์ตก็จะเป็น ครีบดักอากาศนะครับ ด้านล่าง นะครับ ดีไซน์ก็ ดูสปอร์ตนะครับ อันนี้ไม่เตี้ยมากนะครับ ใส่ก็ ขับรถได้ง่ายอยู่นะครับ ไม่เตี้ย ถึงขนาดขึ้นลูกระนาดแล้วติดประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในตัวรถนะฮะ ตัวด้านในนะฮะ สะดุดตาเลยก็พวงมาลัยนะฮะ ตัวนี้ก็คือเย็บถอดเย็บหนังใหม่แล้วก็เดินด้ายแดงนะฮะ รวมถึง คาดสีแดงตรงกลางด้วยนะครับ ทำเป็นลักษณะเป็น center พวงมาลัยให้ด้วยนะฮะ ก็คอนโซล เปลี่ยนเป็นคอนโซลดำเย็บด้ายแดงนะฮะ ตัวเบาะนะฮะ ก็ทำเป็นเบาะ ดำนะฮะเดินด้ายแดงนะฮะ ส่วน ตรงกลางเบาะนะครับ ก็ ทำเป็นหนังสีแดงนะครับ ตรงนี้จะเป็นแดงแบบแดงอมน้ำตาลนะครับไม่ใช่แดงแจ๊ส ก็ทำเหมือนพวกตระกูล รถสปอร์ตนะฮะที่เป็นดำตัดแดง รวมถึงแผงข้างประตูนะฮะ ก็จะเดินเป็นสีดำแล้วก็เย็บด้ายแดงด้วยเหมือนกันนะฮะ ด้านหลังนะครับ ก็จะดีไซน์เหมือนเบาะคู่หน้าเลย นะฮะ ด้ายแดงชัดมากนะครับ ตัดกับเบาะหนังตรงกลางที่ทำเป็นหนังแดงนะฮะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับ Almera รุ่น VL คันนี้นะครับ จะมีโปรโมชั่นนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 39,000 นะฮะหรือถ้าลูกค้ามีตังดาว สักประมาณ 25% ขึ้นไปก็มาดูดอกเบี้ย 0% ได้นะครับ ส่วนเรื่องชุดแต่งเรื่องราคานะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดได้นะครับ จะทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างวิดีโอด้วยนะฮะยังไงก็ขอบคุณนะครับที่รับชมวิดีโอนะครับ ก็ ช่วยกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ